ครับมาลองลูกดอกใหม่ครับนะครับ มาลองลูกดอกใหม่ทำเสร็จเมื่อวาน
สวัสดีครับ ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
ครับเราก็มาถึงไม้แล้ว เห็นปลาตัวหนึ่งเดินมาเจอพอดีครับเดี๋ยวลองลูกดอกใหม่ทำทำติดเมื่อวานนะครับ เดินมาพอดีเห็น ปลาตัวนี้ลอยอยู่นี่พอดีครับ เจิดไปงั้นมา โดนครับหนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มตัวใหญ่ครับ ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม ครับ ตัวใหญ่ๆครับ หนึ่งแต้มครับ ครับทะลุครับ เห็นไหมครับ หนึ่งแต้มครับ ครับ หนึ่งแต้มครับทำลูกดอกมาใหม่ครับ ตัวใหญ่ครับ จัดไปแล้วหนึ่งแต้มครับ สุดยอดครับ ถุงใส่ก่อนครับ ถุงใส่แล้ว สุดยอดครับ หนึ่งแต้มครับ ไซส์ใหญ่ๆครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยครับยาวๆครับ ไปไปดูกันนี่ครับจะได้กี่แต้ม เจออีกแล้วครับตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งลอยอยู่นั่นครับ ไปดูครับ สองตัวครับตัวใหญ่ครับ ไม่โดนครับไม่โดน ผมรีบเกิน ดีครับลูกดอกนี้ผมทำเสร็จเมื่อวานคอมันจะสั้นครับ ก็เลยได้ แม่นดีกว่าดอกยาวๆ หัวยาวๆ ลอยฝั่งโน้นแล้วครับ ไป เราจะเดินไปดูฝั่งนี้ครับ ไม่โดนครับ วิ่งออกข้างไปโน่นแล้ว โอเคครับได้ตัวเดียวครับมาลองลูกดอกใหม่ครับนะครับ มาลองลูกดอกใหม่ทำเสร็จเมื่อวาน ก็ได้ไปหนึ่งแต้มครับโอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องเขยเวียดนามด้วยนะครับ ออกมาลองลูกดอก ทำเสร็จเมื่อวานว่าจะได้เข้าท่าไหม โอเคครับ ผลงานครับผลงาน นี่ครับ หนึ่งตัวครับ ที่ทำลูกดอกครับ มาลองลูกดอก ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหมายข้างหลัง หมายเดิมครับหมายเดิมแต่ปลาเยอะครับ ครับ ก็ลมแรง ก็มาลองลูกดอกได้ตัวหนึ่งครับ ก็ลมแรงพอสมควรครับ โอเคครับ